โอเคครับผมอากาศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับรายการ NBKcastgaming อีกแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มา cast เกมนะครับวันนี้เรามาบอกสเปคคอมที่น่าสนใจนะครับช่วง เขาเรียกว่าอะไรท้ายปีแล้วกันเนาะเรียกว่าเป็นช่วงท้ายปีแล้วนะครับก็ เข้าสู่ช่วงเดือนกันยายนแล้วนะครับกำลังจะปลายเดือนด้วยนะครับ เนาะ ก็สเปคคอมที่น่าสนใจตอนนี้นะครับมีท่านผู้ชมที่ ถามกันเข้ามาประมาณ6ท่าน7ท่านเนี่ยผมจำไม่ได้ประมาณนี้แหละประมาณ 6-7 ท่านนะ ก็ ถามว่าพี่มีสเปคคอมที่ราคาต่ำกว่า 10,000 ไหมครับอีกคนหนึ่งพี่ครับผมมีสเปคผมมีงบประมาณ 5,000 บาทพี่ครับผมมีงบประมาณ 8,000 บาท ก็ขอเป็นกลางๆแล้วกันเนาะงบประมาณสำหรับวันนี้ครับที่เราจะมาจัดสเปคคอมกันก็ งบประมาณที่ไม่เกิน 6,500 บาทสำหรับ ไม่มี จอนะครับไม่มีจอไม่มีตัวนี้ นะครับไม่มีจอภาพให้ นะครับแต่สำหรับท่านผู้ชมที่มีงบถึง 8,000 บาท ก็ ยินดีด้วยครับท่านผู้ชมได้จอตัวนี้ไปด้วยนะครับ ผู้โชคดีผู้โชคดีสำหรับ ท่านผู้ชมที่มีงบเกินนะครับเกิน 8,000 บาทก็จะได้ตัวนี้ไปด้วยนะครับ เนาะราคาที่ผมอ้างอิงของวันนี้นะครับเป็นราคาการสั่งออนไลน์เนาะการสั่งออนไลน์นะครับข้อดีก็คือสามารถช่วยประหยัดเงินไปได้หลายบาทเลยนะอุปกรณ์ทุกชิ้นสามารถลดได้หมดเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้รวมการใส่โค้ดส่วนลดนะครับซึ่งก็แนะนำให้เป็นโค้ดของนายอาร์มนะครับหรือพี่อาร์มนั่นเองเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามา หลักๆเลยนะครับก็ ยังอยู่ที่ค่าย AMD เหมือนเดิมนะครับไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่า AMD เขาครบครันมากกว่านะครับไม่จำเป็นจะต้อง มีการ์ดจอที่แบบ เวอร์วังอลังการแบบการ์ดจอแยกอะไรเงี้ยแต่ก็สามารถที่จะเล่นเกมได้นะครับเนาะก็วันนี้มาในส่วนของ AMD AM4 นะครับก็เป็น Socket AM4 เนาะเป็น <coughs> เป็น Athlon 200 GE นะครับของค่าย NEX นั่นเอง เนาะตัวนี้น่าสนใจอยู่ตรงที่มี2 core 4 thread ครับ คือบางตัวก็จะมี2 core 2 thread เนาะแต่ว่าตัวนี้ก็จะออกมานานแล้วนะครับแต่ว่าประกันก็ยังมีอยู่นะครับ20 วันการันตีนี่คือถ้ามีปัญหาสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ20 วันเนาะ ก็แต่หลักๆก็จะเป็นช่วงรับประกันประมาณ1ปีนะครับเนาะ โอเคความสามารถของตัวนี้นะครับก็คือ อย่างแรกเลย2 core 2 thread 2 core 4 thread นะครับคือส่วนใหญ่เขาจะมี2 core 2 thread นะครับแต่ของเราเป็น2 core 4 thread เนาะเดี๋ยว นะโอเค ลืมเปิดให้มันวนนะครับเพลง มาต่อไปนะครับCache 1 นะครับ ก็ อยู่ที่ 192 กิโลไบต์นะครับ ต่อไปเป็น Cache 2 Cache 2 ก็เป็น 1 เมกนะครับ ต่อไป Cache 3 ก็ 4 เมกเนาะ อันนี้ ความน่าชื่นใจอย่างหนึ่งเลยก็คือ 2 อย่างสีพูดผิดเนาะ 3 อย่างเลย อย่างแรกเลยคือมี thread ที่มากกว่า ราคา rate เดียวกันน่ะมากกว่ากันอยู่2 thread นะครับ ก็คือธรรมดาเป็น2 core 2 thread เนาะ อันนี้พูดบ่อยมากเลย ตอนนี้ก็จะเป็น2 core แล้วก็4 thread นะครับ ซึ่งความเร็วก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ 3.2 กิกะเฮิรตซ์เนาะ ต่อมาครับ อย่างที่ 2 สิ่งน่าชื่นใจนะ เป็น การ์ดจอ on board ครับ ก็เป็น AMD Radeon Vega 3 นะครับเนาะ ก็อันนี้ก็โอเคนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ ใน rate ราคา 1,000 นิดๆ ถือว่าคุ้มค่ามากเนาะต่อมาอย่างที่ 3 ครับ คือมี CPU cooler ให้ครับ CPU cooler คืออะไร คือท่านผู้ชมเคยเห็นพัดลมที่ เอาไว้ระบายความร้อนที่ CPU ไหมที่พัดลมมันจะเปิดตลอดเลยไม่มีพักเลย นี่ครับ ตัวนี้มีมาให้นะครับ ถือว่าดีมากเลยเนาะโอเค ต่อมาส่วนต่อมาครับ เป็นส่วนของ Mainboard นะครับ Mainboard อันนี้ขอใช้เป็นของ ASRock B450M นะครับ ตัวนี้รองรับการ OC นะครับ OC นี่คือเราสามารถ overclock ให้มากกว่า bus ของแรมเนี่ยเกิน 3,200 ได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะ overclock กันไปอยู่ที่ประมาณ 3,600 ประมาณนี้ นะครับ จะไม่ค่อยข้ามไป 4,000 4,400 กัน เพราะว่าส่วนใหญ่จะดับ <laughs> มันไม่ไหวนะครับ แต่ด้วยหลัก การทำงานแบบความประหยัดพลังงานอะไรพวกนี้โอเคเลยนะครับ ตัวนี้ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ เป็นตัวอันไหนวะ นี่ครับ เป็น Ultra M2 นะครับ M.2 นะครับ ซึ่ง ไม่ใช่ M2 ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แต่เป็น NVMe นะครับ คือเป็น SSD ที่เร็วแรงทะลุนรกนะครับเราก็ทราบๆกันอยู่เนาะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปเลือกใช้กันเลยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ เป็นระบบเสียงแบบ 7.1 นะครับ ถือว่าการเล่นเกมนี่คือดีมากเลย จะได้ยินเสียงครบ 8 ทิศทางนะครับ ก็จะได้ยินเสียงเป็นซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ แล้วก็ทิศตะวันออกทิศตะวันตก อะไรเงี้ยนะครับ คือมันจะได้ยินทั้งหมด 8 ทิศเลย ถือว่าดีมากเนาะสำหรับการเล่นเกมนะครับสำหรับการดูหนังนี่ถือว่าชัดเจนโอเคดีมากเลย 7.1 ยังไงก็ดีนะครับ เนาะแล้วก็รองรับพอร์ตเป็น HDMI DVI-D แล้วก็ D-Sub นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเนาะมีให้เรา 3 พอร์ต สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมด 3 จอเลยนะครับ ถือว่าดีมาก ต่อมาแรมครับผมแรมขอใช้เป็นของ BlackBerry 8 ชิปนะครับ ตัวนี้เป็น bus 3200 พอดีเลยนะครับ ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นต้องไป overclock เพิ่มแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้แบบ แบบเขาเรียกอะไร เอาไว้ทำงานหนักๆ อะไรเงี้ยในสเปคที่คุ้มค่าอะไรเงี้ยก็อาจจะ overclock ขึ้นนิดนึง แต่ถ้าเกิด แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ใช้ปกติเลยครับ เพราะว่ามันเร็วแรงอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้โอเคแล้วเนาะก็ตัวนี้เป็น8กิกนะครับ ถ้างบประมาณ มีเพิ่มเติมก็ใส่เพิ่มเป็น 2 ตัวเป็น 16กิกเลยนะครับเออลืมบอกว่า Mainboard ของเราสามารถใส่แรมได้ 2 สล็อตนะครับ ตรงนี้เลยเห็นไหมทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวาจะมีสล็อตแรม2สล็อตเนาะแล้วก็จะมีการ์ดจอ 1 นะครับ แล้วก็เป็น PCIe ต่อเพิ่มอีก 1 พอร์ตมาให้เนาะ โอเค แล้วก็ทาน BIOS อะไรก็โอเคเนาะ หมดไปละ3ตัวต่อไปครับเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ผมยังไม่ได้เลือกเป็น SSD ให้เพราะว่าอันนี้เป็นราคาประหยัดนะครับ เอาเป็นฮาร์ดดิสก์ก่อน แต่ว่าเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวที่เร็วเร็วกว่าปกติอีกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้เป็นSATA 3นะครับ1เทราไบต์ก็คือ 1,000 กิกนั่นเองนะครับ เยอะมากเนาะก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานปกตินะครับ งานตัดต่องานอะไรสามารถทำได้ปกติเลย เนาะก็อาจจะไม่ได้แบบเร็วขนาด SSD นะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่น่าสนใจก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เป็น256 เมกนะครับ ตัวนี้แข็งถือว่าแบบ น่าสนใจมากเนาะถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็7,200 นี่เป็นค่าปกติอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็ใช้เป็นของ Seagate นะครับ เนาะมีประกันเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วง ประกันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ ประกัน 3 ปีนะครับท่านผู้ชม 3 ปีนะ ของดีเลยนะครับ โอเค ต่อมาครับในส่วนของ เคสคอมพิวเตอร์นะครับ เรามีคอมแล้วเราต้องมีเคส เราต้องมี power supply แล้วเราต้องมีเมาส์กับคีย์บอร์ดด้วย ซึ่งผมขอใช้เป็นของ Isona ครับ Isona นี่น่าสนใจมาก ตรงที่เป็นเคสที่เป็นแบบเคสใหญ่นะครับ เป็น ATX นะ ไม่ใช่ mini ATX แบบ MATX อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้เป็น ATX เลยนะครับ คือเป็นเคสใหญ่เลย ไม่ใช่เคสแบบระดับย่อมๆเนาะ ก็เป็นเคสใหญ่เลยที่ครับ ที่มีไฟสีแดงนะครับ มีเป็น LED เป็นพัดลม LED สีแดงให้เรามาถึง 2 ตัวเนาะ แล้วก็ มี power supply ให้เรา 550 วัตต์ 1 ตัวนะครับ เป็นวัตต์เทียมไม่ใช่วัตต์แท้นะ จะอยู่ข้างหลังเห็นไหมตรงนี้ นะครับเนี่ยดูที่เมาส์นะ นะครับ เขาจะใส่มาให้เราแล้วนะครับ ที่เราสามารถ request ให้เขาประกอบคอมมาให้เราได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาประกอบเองนะ แต่ถ้าเกิดเราแบบมั่นใจในตัวเองหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรเราประกอบเป็นอะแบบที่ผมประกอบเป็นอะไรเงี้ยก็ บอกเขาไม่ต้องประกอบมาก็ได้เดี๋ยวเราประกอบเองก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะโมเลยแล้วแต่นะครับ ต่อมาแถมฟรีเมาส์คีย์บอร์ดนะครับอันนี้เป็น combo set เนาะได้ทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดเลยนะครับก็คือแถมฟรีได้ 3 อย่างนะครับซื้อเคสแถม 1 power supply 510 วัตต์เทียมนะครับใช้ได้จริงจะอยู่ที่ประมาณ 350 วัตต์ถึง 400 วัตต์ประมาณนี้นะครับแต่ว่ามัน overload ได้ถึง 550 วัตต์นั่นเองเนาะแต่ของจริงก็อาจจะนิดนึงนะครับนิดนึงแหละเพราะว่าแบบมันเป็นของแถมมาเนาะต่อมาครับเป็นอย่างที่2ครับ LED ที่เป็นพัดลมนะครับสีแดง2ตัวนะครับแถมให้เรา2ตัวหน้าหลังถือว่าโอเคเลยระบายความร้อนนะครับดูดลมเย็นข้างหน้าเป่าลมร้อนข้างหลังโอเคตาม step ถูกต้อง นะครับต่อมาครับก็เป็นเมาส์กับคีย์บอร์ดเมาส์คีย์บอร์ดนี่เป็น combo set ได้มา คู่กันเลยนะครับเมาส์ก็เป็นเมาส์สายปกตินะครับ คืออย่าเพิ่งไป หวังว่ามันจะเป็นเมาส์ไร้สายอะไรเงี้ยนะ <laughs> แค่มันมีเมาส์กับคีย์บอร์ดแถมมาให้เราแล้วคีย์บอร์ดก็เป็นลักษณะเท่ๆนะครับไม่ได้แบบเรียบ แบบเรียบๆจนเกินไปนะครับก็มีสีแดงมาให้เรามี ลักษณะของคีย์บอร์ด เป็นเหมือนที่วางนิ้วนะครับข้างล่างปุ่ม spacebar เห็นไหม มันจะแบบดูทรงแบบเหมือนเป็น gaming นะครับตัวนี้โอเคเลย เนาะก็ การ์ดจอรองรับแบบ320มิลลิเมตรนะครับสามารถใส่ 2060 ของผมได้เลยนะของผมเป็น 2060 พัทเนาะสำหรับการ์ดจอนะครับ อ่ะโอเคทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับราคา ไม่เกิน 6,500 บาทครับตอนนี้อยู่ที่ 6,315 บาทยังไม่รวมราคาส่วนลดที่จะใส่อย่างเช่นโค้ดส่วนลดของนายอาร์มนะครับนี่สามารถลดลงไปได้อีกนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ 5,900 ปลายๆหรือว่าอาจจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะครับอยู่ที่ประมาณนี้เนาะไม่เกินนี้นะครับ ต่อมาครับสำหรับคนที่มีงบประมาณเพิ่มเติมนะครับก็ผมเชียร์เป็นของ Acer นะครับตัวจอคอม Acer ตัวนี้ก็ มีความ ก็เรียกอะไรความกว้างความยาวอยู่ที่ 21.5 นิ้ว นะครับตัวนี้เป็นจอแบบ100 เฮิร์ตซ์นะ ก็โอเคเลยเนาะแต่ว่าจอก็จะเป็น IPS LCD ธรรมดานะครับก็จะเป็นจอรุ่นประหยัดไฟปกติเลย นะครับไม่ได้แตกต่างอะไรทั่วไปเนาะ โอเคก็ตัวนี้รองรับอยู่ที่ Full HD นะครับแต่สามารถแสดงผลในพวก YouTube ดูเป็น 2K อะไรเงี้ยได้ปกตินะครับอันนี้ 4K ไม่แน่ใจว่ารองรับหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ที่เขารองรับคือการติดตั้ง กับขาแขวนติดผนังนะครับคือใครที่จะซื้อไปสำหรับเล่น PS4 ด้วยก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น PS5 ก็ได้เล่นคอมด้วยก็ได้นะครับดูเป็นจอทีวีชั่วคราวก็ได้อีกนะครับคือไม่เสียหายอะไรเลยนะครับเพราะที่คือดีมาก เนาะแต่จอทีวีนี่คือต้องเป็น HDMI ตัวนี้เท่านั้นนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับก็ ตัวนี้ถ้าบวกราคาไปเพิ่มเติมอันนี้ราคาอยู่ที่ 6,315 บาทเนาะ ถ้าบวกไปอีก 1,950 บาทก็จะอยู่ที่ 8,215 บาทใช้โค้ดส่วนลดแล้วต่ำกว่า 8,000 แน่นอนนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 ปลายๆเลยนะครับเอาง่ายๆว่าคนที่มีงบประมาณอยู่ที่ 8,000 เนี่ย คือเคลียร์เลยนะแบบโล่งอกเลยนะครับได้คอมทั้งเซตเลยนะครับเมาส์คีย์บอร์ด จอคอมก็ได้นะครับเคสคอมได้ CPU ที่มีการ์ดจอ onboard ที่เล่นเกมได้ด้วยนะครับแรม Mainboard บอกไปเรียงว่า ฮาร์ดดิสก์นะครับที่เร็วกว่าตัวปกติขึ้นมาอีกนิดนึง นะ power supply ก็ได้แถมมากันกับเคสด้วยนะครับมีพัดลมให้2ตัวด้วย นะถือว่าดีมากเลยนะครับสำหรับงบประมาณ 8,000 บาทนี้โคตรคุ้มเลยนะครับโอเคก็เป็น อะไรที่น่าสนใจเนาะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ เนาะราคา 6,500 นี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับถ้ามีถึง 8,000 ก็ได้จอไปด้วยนะครับ คุ้มจัด